เจ้ากรมแพทย์ทอแจงปมไฟเซอร์ VVIP จากกรณีที่มีการตกหล่นรายชื่อบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็มีรายชื่อซ้ำในการเข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะของด่านหน้า ล่าสุดค่ะเจ้ากรมแพทย์ได้ออกมาชี้แจงประเด็นดังกล่าวแล้ว สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่อาคารคุ้มเกล้า โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช พลอากาศโทธนวิทย์ สกุลแสงประภา เจ้ากรมแพทย์ทหารอากาศ ได้ชี้แจงถึงกรณีรายชื่อของบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลภูมิพล มีรายชื่อตกหล่น จนทำให้บุคลากรทางการแพทย์ไม่ได้เข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ โดยพลอากาศโทธนวิทย์กล่าวนะคะว่าก่อนอื่นต้องขออภัยจากความผิดพลาดในเรื่องของการสื่อสารภายในองค์กรระหว่างผู้บริหารกับผู้ปฏิบัติงานเจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่ทำให้เกิดความไม่พอใจ และขอยืนยันว่าบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้าภายในสังกัดจะได้รับวัคซีนไฟเซอร์ครบทุกคนภายในสัปดาห์นี้ ทั้งนี้ได้รับการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์จากกรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุขมาสองครั้ง โดยครั้งแรกมีจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย โดส และวันนี้เมื่อช่วงเช้าได้รับวัคซีนเพิ่มเติมเป็นครั้งที่สองอีกจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อย โดส รวมประมาณ สามพันเจ็ดร้อย โดส จากจำนวนบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้าประมาณ สามพัน คน ในจำนวนนี้มีบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่รับวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่สามจำนวน หกร้อย คน และส่วนวัคซีนที่เหลืออีก สองพันสี่ร้อย คน จะได้รับวัคซีนไฟเซอร์เป็นวัคซีนเข็มที่สาม ซึ่งเป็นในส่วนที่รับวัคซีนซิโนแวคแบบครบสองเข็ม อย่างไรก็ตามการฉีดวัคซีนเข็มสามได้มีการสำรวจรายชื่อบุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ด่านหน้าในรอบแรกโดยจะเป็นการฉีดวัคซีนในส่วนผู้ปฏิบัติงานที่รับวัคซีนซิโนแวคครบสองเข็มก่อนหน้านี้ ส่วนรายชื่อที่ตกหล่นและรับวัคซีนไฟเซอร์เป็นเข็มที่หนึ่งก็จะได้รับการฉีดในรอบถัดไป พลอากาศโทธนวิทย์กล่าวว่าไม่มีการนำวัคซีนไฟเซอร์ไปฉีดให้กับกลุ่ม วี ไอ พี อย่างแน่นอน ส่วนตัวเชื่อว่าผู้บังคับบัญชาทุกคนพยายามที่จะหาวัคซีนให้กับบุคลากรด่านหน้า โดยเฉพาะกับลูกน้องทุกคนเพื่อที่จะได้ปฏิบัติหน้าที่ต่อสู้กับเชื้อโควิด สิบเก้า ในการรักษาอาการให้กับประชาชนทุกคนด้านพลอากาศตรีหญิงอิสรยาสุขเจริญผู้อำนวยการโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชระบุว่าการฉีดวัคซีนบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ด่านหน้าได้มีการสำรวจเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งได้รับการติดต่อจากกรมควบคุมโรคให้สำรวจรายชื่อหลังจากฉีดวัคซีนโควิดครบสองเข็มและที่ส่งรายชื่อให้กรมควบคุมโรคไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม โดยบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ทุกคนทุกตำแหน่งที่ได้ส่งรายชื่อไปจะได้รับการฉีดวัคซีนอย่างแน่นอน รวมในส่วนเจ้าหน้าที่ Back Office เจ้าหน้าที่ธุรการและที่มีการปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า ด้วย ในจำนวนนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ซ่อมไฟฟ้า ซ่อมประปาต่างๆ เนื่องจากในวอร์ดดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อาจจะมีปัญหาด้านสาธารณูปโภคบ้าง เจ้าหน้าที่ส่วนนี้จำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูแล ส่วนรายชื่อที่มีการซ้ำซ้อนที่พบมีการเผยแพร่เป็นรายชื่อที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบและไม่ได้เป็นรายชื่อที่ถูกฉีดวัคซีนในล็อตแรก ที่สำคัญมาจากปัญหาการลงทะเบียนในระบบฐานข้อมูลของโรงพยาบาลที่ใช้ Google Form โดยจะต้องปรับแก้ไขต่อไป ทั้งนี้ขอยืนยันว่าไม่มีการสวมสิทธิ์รายชื่อในการเข้ารับวัคซีนไฟเซอร์ การฉีดวัคซีนไฟเซอร์จะมีการฉีดในวันนี้ หกร้อย โดส และในวันพรุ่งนี้จะฉีดอีก สามร้อย โดส และจะมีการเก็บตกอีกในรอบถัดไป นี่ก็เป็นคำชี้แจงจากเจ้ากรมแพทย์นะคะ ที่ยืนยันว่าไม่มีการฉีดไฟเซอร์ให้กับ VVIP อย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็จะทำการดำเนินการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับบุคลากรด่านหน้าให้ครบทุกคนค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ